จ้ามาจ้า เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้า
กาแฟ จะเป็นเมนูเด่นที่หนึ่งเมนู ในส่วนของคาเฟ่นะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์
ไอ้ปนี้
เปิด 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะเปิด 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ
เป
มานะคะนะคะ
ิ ดร้านแม่ค้าตาหวานคอยต้อนรับอยู่
ยั่วๆจ้า เด็กๆกินไม่ได้นะ
โปรดรู้
ร้อนออกจากกระทะใหม่ๆ
หัวใจชื่นชูถ้าคุณได้ชิม
อาหารจานด่วนสามารถทานได้ตั้งแต่ช่วงเวลาเดียวกับคาเฟ่เลยนะคะ จะมีผัดกะเพราค่ะที่เป็น เมนูขึ้นชื่อ ของครัวเรานะคะ เพราะว่า
กินดิถ้ากินได้กินเลย
คุณน้าก็ชอบแบบแห้งๆผัดแบบไทยแท้ๆค่ะไม่ได้ใส่ผักอะไรเพิ่มเติมมากมายนอกจากใบกะเพรา
กิน กินเลย ลองเลย
เด็ด
อ่ะ
นัก
เนี่ย
ชาติใดก็รักถ้าได้ลิ้มลอง พี่น้อ
ผัดแห้งๆนะ
งฝีมือเข้าครัวไม่เคยยอมใคร
ตอนเย็นๆตรงนี้นะคะ บรรยากาศจะดีมาก
แซ่บเบอร์เลยเนาะ
ร้านของเราเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเป็นพระอาทิตย์ตกคือวิวสวยมากเลยค่ะ อาหารที่
ว้าย
เยอะอะไรขนาดนี้
ร้อนร้อน
ช็อกมากเลย
ดูดิ มีอะไร ให้เราดูบ้าง ครัวคุณต๋อยอ่ะ
นี้ทะเลาะกันน้อยลงแล้ว แต่ว่า <laughs> มีแต่จ้ะเมื่อก่อนทะเลาะกันหนักมากคุณทะเลาะกันเรื่องอะไรอะเมื่อก่อนเลยเนี่ย
คือ ทะเลาะกันในที่นี้คือแบบเหมือนเราอารมณ์ร้อนทั้งคู่แล้วมันอาจจะเป็นเราคบกันมานานแล้วมันต้องโตไปด้วยกันอะเราก็จะเจออะไรกันใหม่ๆตลอดแล้วเราต้องปรับตัวกันไปมามันก็จะมีอะไรที่ทำให้ทะเลาะแล้วพอเราทะเลาะเรายังเหมือนแบบ
ค่ะ
เหมือนอารมณ์ผู้หญิงอะคือฉันจะต้องชนะเธอจะต้องมาง้อฉันหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีใครยอมใครมันก็เลยเป็นการทะเลาะกัน
เออ
รุนแรงกว่าทุกวันนี้ทุกวันนี้คือแบบ เออคือแบบปล่อยวางมากขึ้นแล้วก็แบบเออเธอเป็นอย่างนั้นฉันก็เป็นแบบนี้ก็ไม่ค่อยใส่ใจสักเท่าไหร่แต่
ตามนั้น
ทะเลาะกันแล้ว
เมื่อก่อนอะทะเลาะ
ทะเลาะกันแล้วไม่เท่าไหร่แต่จริงๆการที่แบบมีคู่กันเนาะคนมีแฟนแบบผู้หญิงธรรมดาคือปกติแล้วต้องมีฝ่ายง้อ
เออ
เออ
ทุกวันนี้อ่ะเฉยเฉยเฉยๆไม่มีใครง้อใครแยกกันอยู่ไปเดี๋ยวก็ดีกันเองแต่ปกติถ้าทะเลาะกันใครง้อใครคะ
ก็ต้องพี่ซี
เออ
แต่ง้อในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบมาง้อมันคือแบบใครคุยก่อนอย่างนี้มากกว่า
เออ อ่
ใครคุย
เพราะว่า
า
ก่อน
เราไม่มีการแบบมาง้อดีกันนะหรือกลับไปพูดเรื่องเก่าคือพอตีกันทะเลาะกันเถียงกันแล้วก็เงียบแบบขัดใจ
ไม่พูด
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็อ่ะเดี๋ยววันนี้กินอะไรเดี๋ยวเย็นนี้กินอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่
แต่ไม่แบบเอ
คือ
า
อขอโทษนะเมื่อกี้มี
ไม่ มีนอกจากจะเป็นเรื่องที่แบบ
เออ
เรื่องที่แบบใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าส่วนใหญ่ทะเลาะกันก็จะเป็นเรื่องการทำงานเรื่องอะไร
เรื่องใหญ่ อ่า
การกิน
อย่างนี้กันมากกว่า
ใคร sensitive กว่ากันสองคนน่ะ
มี
หรอเป็นแบบ
เออ มีความจะ sensitive แบบน้อยใจหรือแบบอ่า
น้อยใจอะไรอะไร
เขาเรียกว่าอะไรแบบร้องไห้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเป็นละ
อ๋อ
ไม่ค่อยน้อยใจแล้ว
ไม่ค่อยน้อยใจเหมือนเรารู้แล้วว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราอาจจะแบบทำไมเขาไม่ทำแบบนี้
เออ อืม
เขาทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไงเขาคิดอะไรอยู่เหมือนพยายามที่จะไปคิดอะไรเยอะแต่อันนี้คือเรารู้แล้วว่าคิดอะไรอยู่
เออ เราคิดเยอะ อ่ะ
พื้นฐานแล้วเนี่ยมันก็คือรักกันนั่นแหละมันก็คือรักกันท้ายที่สุดแล้ว
ไม่ต้องขอโทษก็ได้
มันก็คือแค่ความคิดเห็นบางอย่างมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองแต่ท้ายที่สุดมันก็คือรักกันนั่นแหละ
อืม อ่ะโบมเอางี้ดีกว่า
อืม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 
บ้านเราอะเวลาทะเลาะกันใครง้อ
ใคร
บ้านเธอบ้านเธอ
บ้านหนู หนูทะเลาะใครตรงนี้หนูตีกับตัวเองอยู่
หอม
เอานั่นแหละ
อร่อย
เออตีกับตัวเองอยู่ว่าเออสรุปเรา
ไม่เอาไม่เอาแล้วนะคนนั้นไม่เอาแล้วนะ
นานๆทำกิน
คนไหนนะ
ไม่เอา ไม่เอาแล้วใช่ไหมคนนั้นน่ะ
ใครอ่ะ
อย่านะอย่าปล่อยนะ
ใครอ่ะอุ้ยแต่ละที่ทีมงานเขียนการ์ดอะไรที่พี่เบนถ่ายมาเนี่ย
อืม ทำทีนะกินไปยันเย็นอ่ะ
ฉันก็อยากรู้เรื่องเธอว่าใครง้อใครเท่านั้นเอง
อ๋อ อ่ะเปลี่ยนเรื่องดีกว่าว่าเปลี่ยนเรื่องมาในบ้าน
นะ ขี้เกียจทำอะไรซ้ำบ่อยๆซ้ำซาก
ในบ้านแน่นอน คือบางคนอ่ะเขาชอบบอกว่าผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า
นะ เรารู้เราจะกินแล้วก็ทำทีเดียวเยอะๆไปเลย
แต่ผู้หญิงอ่ะคืออยู่บ้านนี่คือแบบผู้ชายนี่คือตามต้อยๆบ้านนี้เป็นหรือเปล่าคะเรื่องของระเบียบการจัดบ้านหรือแบบเพราะว่าเห็นทะเลาะกันแบบอ้าววางตรงนี้อ้าวกินข้าวไม่กินอันนี้นี่โอ้โหแบบ
นะ หิวเมื่อไหร่ก็ยกมากิน ทำบ่อยเปลืองแก๊ส
นั่นแหละนั่นจะเป็นผู้หญิงใช่คือเอาจริงๆอ่ะนี่เป็นคนค่อนข้างจะขี้บ่นนิดนึงแบบ
ปวดหัว
ค่ะ
อืม
ทำไมไม่เป็นอย่างนี้อ่ะแล้วทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะทำกับข้าวนี่ตัวดีเลยคือแบบทำไมไม่ใส่นี้ก่อนทำไมไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบบ่นไปเรื่อยอ่ะ
เออ อืม
แต่สิ่งเขาดีตรงที่คือเขาปล่อยให้เราบ่นน่ะแต่พอเรื่องการตัดสินใจใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขานั่นแหละ
อ่า
เขาก็จะเป็นคนที่ตัดสินใจในเรื่องการเงินหรือ
อืม
อะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วคือหน้าที่ของภรรยาเนี่ยคือเราต้องคิดว่าเขามีอำนาจให้เขาคิดไปว่าเขาอะ
อ่า อ่า